ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องอาลีบาบาคุงในช่องเกมคุงนะก็ก่อนอื่นเราก็ต้องขออภัยในเรื่องไมค์ช็อตด้วยแล้วกันนะฮะก็ไม่ใช่เราดิผมดิเออผมต้องขออภัยในเรื่องไมค์ช็อตกันก่อนเลยนะครับผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรไม่ใช่รู้รู้อะไรเออเพราะมันอย่าพูดเลยเดี๋ยวมันยาวครับก็นั่นแหละครับก็ผมต้องใส่เพลงแทนก็ ช่างเล่นไปก่อนนะก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Line Rangers นะก็วันนี้ตามชื่อคลิปครับผม มารีวิวฮะตัวบอสจระเข้ฮะก็มารีวิวตัวนี้ยังทันบอกว่าผ่านมาครึ่งปีแล้วนะมันออกมาประมาณหกเดือนได้แล้วคือผมเพิ่งมาเล่นตอนนี้แล้วผมมีบอสจระเข้ดีนี้พอดีฮะ แล้วผมกะจะทำรีวิวต้องกลับมาเล่นตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วผมได้แล้วแหละแต่ ลืมครับเออลืมเพราะไอดีนี้ผมหยุดเล่นไปตอนแรกกะจะมาแจกด้วยซ้ำครับไอดีนี้แต่เดี๋ยวมันมีปัญหาอีกอะเออแบบใครได้แบบมีคนได้แล้วคนอื่นไม่ได้อะไรแบบนี้มัน เดี๋ยวมันจะแบบทะเลาะกันนะไม่ได้อะผมก็เลยไม่แจกมั่งเลยเอามาเล่นต่อมั่งเลยตอนแรกกะจะหยุดเล่นไปแล้วที่จริงหยุดเล่นไปแล้วเนี่ยอยู่ยี่สิบสามเองครับ ก็หลังจากกลับมาเล่น หลังจากทิ้งไปประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้ว กลับมาไอ้นี่ฮิเมะ กลับมาทำฮิเมะทำอะไรหลายตัวแต่ไอดีนี้เกียร์ค่อนข้างจะไม่มีเลยแหละครับก็ นั่นแหละนะใส่ตามมีตามเกิดไปครับ ก็บอสจระเข้ผมก็ใส่ของประมาณนี้ก็ ไอของนี่ผมก็ใส่เลือดไปก่อนผมตอนแรกกะจะใส่วิ่งเร็วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเพราะมันเดินช้ามากอะก็ อ่าก็เราเข้ามาสู่ในการรีวิวแล้วนะก็ พลังโจมตีกายอะสามแสนสามก็ถือว่าเยอะนะในตอนช่วงประมาณหกเดือนที่แล้วเพราะ ตอนนี้พลังโจมตีกาย เวอร์มากเลยครับสี่ห้าแสนหกเจ็ดแสนไปไกลแล้วครับจังหวะนี้ ส่วนพลังชีวิตก็เยอะเยอะมากฮะสามล้านสี่นี่ก็ อืม เนี่ยส่วนวิ่งเดี๋ยววิ่ง ความเร็วในการเคลื่อนที่หกสิบฮะ คือมันช้าเออผมกะจะหาเกียร์ที่มัน แต่มันก็ผมทำฮิเมะมาก็เพราะแบบนี้ด้วยแหละเออต้องการตัวโล่กับตัว buff วิ่งเร็วให้ให้ไอเนี่ยเออ มันจะได้วิ่งเร็วเลยนะวิ่งเร็วๆหน่อยก็ระยะโจมตีสองร้อยยี่สิบนะก็ถือว่ายืนหน้าอยู่พอสมควรเลย ส่วนความเร็วในการโจมตีก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวกเก้าสิบนี่จากไอ้นี่นะฮะจากไอ้ไอ้อะไรวัฒนูเออ ส่วนอัตราการหลบหลีกทุยหลบหลีกก็ห้าสิบนะอัตราการใช้ skill แปดสิบห้า รวมของด้วยอัตราการหลบหลีกที่จริงมันศูนย์เออ ที่เหลือใส่ของเท่านั้นอัตราหลบ skill แล้ววันนี้เออครับ ก็ส่วน cooldown Ranger เก้าวินะล่าง ล่าง ultra ใช่ไหมวะนี่ร่าง ultra ใช่ไหมดาวฟ้าเนี่ย เออ <laughs> นั่นแหละกำลังลำๆมาส่วนร่าง hyper สิบสามวินะครับส่วน max ผมจำไม่ได้ ส่วนร่าง ultra แรกนี่ก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบฮะส่วนร่าง hyper hyper ร่างสีชมพูนั่นนะก็เหลือหนึ่งพันหกสิบฮะ แต่ว่า cooldown มันจะเป็นสิบสามวิผมพูดเรื่อง cooldown ไปยังวะเออนั่นแหละ ก็เรามาที่ skill กันต่อดีกว่านะครับก็ skill นี่ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละที่จริงแต่ผมอยากเอามาลองใช้ดูเออ ว่ามันแบบโหดขนาดไหนฮะทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วว่านี่มันยังเป็น buff buff หน้าป้อมคือ buff นี่ผมว่ามันช่วยได้ดีเลยคือบางตัวมันออกมาหน้าป้อมแล้ว มันโดนยิงตายก่อนเลยอะ <laughs> มันโดนตัวอื่นยิงมาแต่ไกลตัวยิงแบบไกลๆฮะแต่นี่ก็ช่วยนะแล้วก็เพิ่มแล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่ ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วว่า skill ของมันเป็นไงฮะ ส่วนไอ้นี่ก็ส่วน skill ที่สองฮะไอ้ skill แรก cooldown สิบสิบสองเปล่าวะสิบสองวิน่าจะใช่ เออ ส่วน skill ที่สองกับ skill ที่สามนะ skill ล่าง ultra ก็ กับ hyper นี่ต่างกันนิดหน่อยฮะล่าง ultra นี่ cooldown เจ็ดวิก็ถือว่าน้อยมากผมโชคดีมากเลยเนอะไอดีนี้ที่ได้จะเคผมจะเลิกผมจะเลิกเล่นไปทำไมวะเกือบจะเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยไอดีนี้ ก็นั่นแหละฮะเป็น cooldown skill น้อยมากก็เจ็ดวิ ระยะโจมตีห้าร้อยเอ้ย skill แรกผมลืมพูดระยะ buff สามร้อยสามสิบจุดนะ ส่วนอันนี้ก็โจมตีห้าร้อยจุดโคตรไกลอ่ะบอกเลยห้าร้อยจุดเนี่ย มันโจมตี สามพันเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ สี่พันเปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับสามสิบเท่าสี่สิบเท่าแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอ่ะเออแล้วก็ยกเลิกเพราะว่ามาตัดศัตรูอีกเอาเข้าไปฮะสี่วิสามวิ นะฮะแล้วก็ร่าง hyper มีขัดขวางการผลิตแร่ธาตุด้วยฮะทำให้ ฝั่งตรงข้ามผลิตแร่ธาตุช้าลงเออ อะไรมันจะดีป่านนั้นนี่คือตัวหกเดือนที่แล้วแน่วะ น่าจะเป็นตัวที่แบบติด meta ไปอีกนานเลยแหละผมว่านี่ขนาดหกเดือนแล้วเนี่ย เออเหมือนมูลดุริยางค์ติดนานแบบนานมาก นะฮะเราลองไปเล่นในด่านกันดีกว่าที่ผมไม่อยากทำก็ ไม่อยากทำอย่างเพราะผมยังอยู่ด่านไปไม่ถึงไหนเลยแต่มาให้ดู ให้มาให้ดู skill ว่าเราก็เดี๋ยวเราไปลองเล่น พี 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 ไอ ดี นี้ได้เล่นจะไปยังวะ ชิบหายแล้วอยู่อยู่ rank เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวเรารอให้ตัวมันออกมาก่อนนะ นี่ฮะรอมัน buff ครับ มันไม่มีตัวอื่นมาให้ดูอะเอา buff สองทีเลยชิบหาย เอ้าใช้ skill ซะงั้นใช้ทำไมใน skill แรกวัดโถเพื่อน ตึ๊บเอ้า เอา buff หมดเลย buff หมดเลยเนี่ยช่างมันฮะเราไม่ต้องไปดูในนี้ดีกว่า เราเอาเป็นว่าเราไปดูใน พี วี พี ดีกว่าว่ามันจะเป็นไงฮะ คือ พี วี พี ผม โลน่าจะกากมากเลยเพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นได้สองสามวันเอ้ายังยังพอได้อยู่ อันนี้ผมไปตีตี M Master อยู่เลยเนี่ย แต่ U Master ผมไม่ค่อยอยากจะตีเท่าไหร่ ลองตีดูไหมครับ ขอให้ตัวหาคนที่มีธาตุไฟเยอะๆหน่อย วันนี้ธาตุไม้ผมเป็นธาตุน้ำยึดเค ลองตีคนนี้ดูไหม ผมว่าไม่น่านะวะแต่ว่าแต่ไปลองดูแล้วกันนะครับคือ คือไอดีนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก่อนบอกเลยนะก็ถ้าเกิดเห็นมันตายไงเรียกช้าก็เพราะไอ้นี่อัปเกรดผมไม่ได้อัปเกรดไปเลยเว้ย คือยังอยู่กากๆเออกากๆอยู่เลยอ่ะง่ายๆยังอยู่เวลสี่สามสี่สิบอยู่เลย คือแบบไม่ได้เล่นจริงๆอ่ะตอนแรกกะจะมาแจกฉลองครบพันห้าร้อย sub หรือสองพัน sub เนี่ยแหละ เออแต่มันไม่ทันถึงแล้วครับแต่วันนี้เอามาเล่นเองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูโอเค เราปล่อยเราลองปล่อยแต่บอสจะเข้ไหมไม่ดียังไม่ดี อ่ะเราปล่อยบอสจะเข้กลับไปนี่ไปฮะ อ่ะเราดูเดี๋ยวเราดูบอสจะเข้มันในนู่นนะฮะ อืมโอ้โหตายหมดเลยครับตัวจังหวะนี้ คือผมไม่น่าสู้ได้แล้วจากของที่อัพแต่แต่บอสจะเข้ถึกอยู่นะดูนะเราดูดูดูเมื่อกี้น่าจะเห็นนะบอสจะเข้แม่งปุบเดียวครับหายหมดเลยยกเลิกมาด่าศัตรูครับยกเลิกหน่อยคือตอนนี้ตัวแท้งผมไม่มีจะเข้ดูนี่ครับบอสจะเข้นักแบกทีมเช็ดเข้น่าโดนพัดติดป้อมขนาดนี้ครับโดนพัดติดป้อมขนาดนี้ป้อมผมจะแตกหรือไม่ครับอัพอัพป้อมเป็นแค่ M Master ครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย ให้ฝั่งนู้นมันใช้ตูมดูดูบอสจะเข้ครับคือดูมันผลักผลักแบบสุดยอดจริงครับดูดิ นี่ไอดีผมกากๆเลยนะเว้ยอัพของไม่ได้อัพเลยนะเว้ยมีบอสจะเข้ใส่ของตัวเดียวของยังอัพไม่เต็มเลยด้วยเลือดยี่สิบแปดล้านตอนนี้ ดูบอสจะเข้มันผลักยกเลิกมาตะโอ้อ้าวแตกป้อม <laughs> ไม่เป็นไรครับ คือถ้าผมพัดไปก็นะนะนะเมื่อกี้ ถ้าผมพัดกลับไปนี่นะเลยนะ แต่ผมไม่ให้ดูบอสจะเข้เฉยๆทุยไม่ให้ดูบอสจะเข้ไหมนี่ผมผมเสีย เสียตัวดีนี่ไม่นี่อยู่แล้ว คือถ้าป้อมมันผมอัพมาโหดกว่านี้ คือบอสจะเข้นี่ถ้ามันมันทนได้มันผลักไปอีกพักหนึ่งเลยนะครับ เออ ดูดิโหดขนาดไหนมีแค่บอสจะเข้ตัวเดียวนะเมื่อกี้เสียอย่างเดียวคือไอ้นู่นน่ะดูนะ ไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว easy มีแค่บอสจะเข้ฮะเมื่อกี้ถ้าป้อมผมอัพแค่ M Master อยู่เลย M Master หกสิบอยู่เลยมั้งเออ ถ้าป้อมเป็นแบบ U Master แบบนี้น่าจะผลักนะกลับไปแล้วครับจังหวะนี้ เมื่อกี้ เนี่ย easy เจอคน easy ก็ easy เหลือเกิน โอ้ S Master ไม่ตีฮะเราไปหา U Master ตีกันดีกว่า ที่มันตัวมันพอมีนี่หน่อย ไม่มีตัวธาตุไฟเอามาดูมันตีฮัตสึโฮะก็ได้ <coughs> เออน้ำลายเข้าคอชิบหาย อย่างที่เห็นรอบแรกไปฮะคือ มันผลักได้แบบสุดยอดจริงๆนี่ตัวหกเดือนนะเนี่ยเอา ตัวแท้งแทบไม่ปล่อยครับจังหวะนี้ ปล่อยไปแค่สองตัวพอคือเกมนี้ผมปล่อยสามตัวก็พอแล้วที่จริงน่าจะมาแต่คาริสนะคาริสกับจะเข้แล้วก็ฮิเมะสามตัวตัวอื่นไม่ต้องใช้เออ บอสจะเข้นี่แม่งก็ถึกกว่าตัวแท้งอีกชิบหาย ตัวแท้งผมมีแค่ไดโนเสาร์ไงและที่สำคัญผมได้ไดโนเสาร์มาสองตัวด้วยเว้ย ไอ้ที่มันโคนี่ขี่ใส่เทตัวตัวเทละท็อปเทียสักอย่างเนี่ยแหละขออภัยในคำหยาบด้วยกันนะครับ เนี่ยก็ อยู่ประมาณนี้แต่มัน ไม่มีคนสูสีสูสีให้สู้อะ นี่ไอดีนี่คือเราหาธาตุไฟไม่เจอเว้ย โอ้ คือไอดีนี้ที่จริงผมกะจะให้โหดกว่านี้แล้วค่อยมารีวิวแหละแต่มันแต่มันจะนานเกินไปครับ ลองลองคนนี้ไหม ไม่ไม่ลองครับไม่ลอง ลองหน่อยดีกว่านะ คือผมสู้อย่างก็ไม่นะอยู่แล้วครับแต่ ลองให้มันแบบ เอาแบบเอาบอสจะเข้ไปนี่ดูอะเออ ปล่อยบอสจะเข้ไปฮะ จึ๊บ จึ๊บอือ แร่นี่ก็แค่นิดเดียว นะบอสจระเข้นี้ใช้เรียบร้อยแล้วนูดูมันผลักเมื่อกี้บอสจระเข้แน่นอนผลักตายห่าหมดเลยครับ ดูดูบอสจระเข้เจ็ดเข้ใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่แหละ มันหรือหรือคาริสวะคาริสไม่น่าใช่มั้ง อ๋อ ชิบหายแล้วแล้วดูโลอันกระจิตเรื่องผมดูบอสจระเข้ดีคือมีมีแค่บอสจระเข้นี่ก็แบกทีมแล้วอะทุกคน เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมันเปาะจังวะ เปาะเกินนะเนี่ยโอ้ตัวเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนตัวอะไรตายบอสจระเข้หรือมูนวะ ผมไม่รู้ว่ะ นี่เรียบร้อยครับ easy เลยอะทำไมมัน easy จังวะ ทีมป้องกันเขาใส่เกียร์ไหมเนี่ย โดนบอสจระเข้แบบปักปักปักรัวๆเลยหายหมดเลยอะ เกียร์อ้อใส่เกียร์แต่โจมตีแรงครับหวังเอาโอ้โหเกียร์ใส่เลยเนี่ย นานี้ ใส่เกียร์อะไรเนี่ย ใส่เกียร์คีเออัตราคี วัด คีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้อ่ะฮะเรามาตีรอบสุดท้ายดูครับ โอ้โหไม่ไม่ไม่ ไม่วันนี้อืม มันไม่มีตัวธาตุไฟให้แบบไปนี่เลย อยู่แรงล่างๆก็งี้แล้วนะ คือไม่ค่อยเจอคนแบบไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่เจอคนโหดถ้าเจอก็เจอแบบพวกที่แบบหยุดเล่นไปแล้วแบบโหดตกลงมาอะไรแบบเนี้ย จะจะเรียกคาริสไม่ทัน อ่าไม่เป็นไร อืม ไม่ไม่ทันได้เห็นประสิทธิภาพของจักเข้แล้วครับจังหวะนี้เดินก็ช้าชาร์จปุ๊บนี่ครับเมื่อกี้จักเข้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละคือถ้าถ้ามันในนี่เร็วมากเลยครับ คือถ้ามันแอนอัน ทวิแอนิเมชันเออ แอนิเมชันบอสจักเข้มันเร็วแบบเร็วจัด นี่ผ่านมาหกเดือนแล้วนะเนี่ยยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะผมว่า คือสู้กับไอ้พวกที่พอโหดได้เลยขนาดของผมไม่ค่อยจะมีอะไรนะเว้ย เอาบอสจะเข้มาแบกทีมตัวเดียวเลยนะใครอยากได้ดีนี้กดไลค์นะแต่ผมไม่ให้ครับ <laughs> อย่างเงี้ยเลยอย่าอย่ากด dislike นะอย่ากด dislike นะ ผมผมพูดผมพูดจะให้ผมพูดเล่นๆนะ คือคือไม่ผมยังไงดีวะตอนแรกก็อยากจะแจกกันแหละ แต่ไปมาไปมาไม่แจกดีกว่าครับ ตัวมันเริ่มครบไงก็เลยไม่อยากแจกครับ เออ ก็ไม่ต้องคลิปนี้ไว้ที่นี้แล้วกันนะก็ให้มาให้ดูบอสจะเข้ฮะหลังจากผ่านไปหกเดือนนะครึ่งปีครับยังใช้ได้ดีอยู่เลยคิดดูดิ เออ ครึ่งปีเลยนะเฮ้ย มันใช้ได้ดีขนาดนี้ว่าบอสจะเข้ฮะ ของที่ผมใส่ก็ตามนี้ฮะคือผมไม่ผมไม่ใส่กระเป๋าแล้วว่าผมมีนู่นอยู่ไง ผมมีผมใส่ธนูไปแทนนะครับธนูแม่งก็ยังไม่ธนูไกลๆครับ เพิ่มอัตราการใช้ skill ผมใส่ธนูไปแล้วไงผมก็เลยใส่เป็นเข็มขัดแทนนะ เออเอาง่ายๆคือผมไม่มีกระเป๋าเออเท่านั้นแหละ แต่ถึงมีกระเป๋าผมก็ใส่นี่ไปนะเพราะผมใส่ธนูไปแล้วมันไม่ต้องเพิ่มนี่แล้วผมว่าใส่กระเป๋ากับธนูแล้วก็ไอ้ของตรงกลางเป็นถุงเท้าว่าน่าจะถึกกว่าแต่มัน เสียตรงที่เดินช้าเออ ข้อเสียมันอะแค่ตรงเนี้ยที่เหลือไม่มีอะไรติเลยสำหรับผมผมว่า กับการแพ้ธาตุแพ้ธาตุนี่ไม่รู้มันตายง่ายไหมนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ ก็แล้วเจอกันนะครับบาย